การเดินป่านี่ โห ลมแรงมากนะครับ
I feel it in my veins,
ลมนิดเลย ครับ
masking all this pain. Been searching high and low, with nowhere else to go.
นิดเลย ลมแบบ แรง ลมไม่อยู่
I used to feel alive, so many years went by. I wish I had more time,
ขึ้นเนินไปเรื่อยๆ
just wanna feel alright.
ชั่วโมงนิดๆ
Stars across the sky, guide me home. No more crying, it's time to go.
ลม
Been searching for you,
ลมครับ
high and low. I need to know, where did you go?
แรง มาก แรงจริง
We can fly away, we can fly away. We can fly away, we can fly away.
ลม
To a higher place, take me to a higher place. To a higher place, take me to a higher place.
ป่า ชิวๆถือว่าเดินสบายมาก ไปเราจะขึ้นเนินนะครับ นิดนึงนะครับ ล้ม ขึ้นเนินนะครับ ดูนะครับ ไปขึ้นไป บนเนินเดี๋ยวให้ดูทางเลย ปึ๊บ กลับกล้องเลยไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ขึ้นเนินฮะเนี่ย ขึ้นเนินครับ ขึ้นเนินนะครับ โอ้ เหนื่อย เนินครับ ขึ้นเขาเลยแหละ ชม น่าจะอีกไกลครับ
ครึ่งทางครับ
ครึ่งทางเลยครับ
ครับ
โอ้ชันมาก
โอ้ยข้างบนสวยกว่าพี่
นั่นนะครับคือ เขาช้างเผือกครับ ยาวเลยครับ เราจะ ปีนไปตรงนั้นเลย ต่อนะครับ สันเขาแบบ เริ่มร้อน เดินไปตามทางนะครับ นี่วิวนะครับ วิว เขานะครับ นั่นคือ จุดหมายปลายทางของเรานะครับ นั่นเลยครับ ช้างเผือก ไปต่อ จะไป ตั้งแคมป์ครับ บน เขาช้างเผือก ตั้งแคมป์อยู่ประมาณตรงนี้ครับ หลังเขาตรงนี้ครับ ตั้งแคมป์ ดูทางที่ขึ้นไแคมป์ นะครับ มี นะครับ เล็ก โอเคครับ ก็ กำลังปีนขึ้นไปนะครับ ไปละ ปีนขึ้นแล้วนะครับ
I feel it in my veins, masking all this pain. Been searching high and low, with nowhere else to go. I used to feel alive, so many years went by. I wish I had more time, just wanna feel.
จะมี เชือกนะครับ มีเชือกนะครับ ให้จับนะ แล้วก็ รอบๆนะครับ เรากำลังจะขึ้นไปบนยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะจับเชือกไปด้วยนะครับ ขึ้นไปครับ ปีนขึ้นไปครับ ขึ้นไป ต้องจับเชือกด้วยนะครับ นะ เพื่อความปลอดภัยนะ ปีนไป ปิว พักก่อน ไปต่อครับ จับเชือกก่อน โอ้ โอ้ ถึงแล้ว เรียบร้อย ให้ดูข้างล่าง จบนะครับ เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีก ไป ผมต้องเดินไปต่อ เดี๋ยว ขอยืนพักแป๊บนึงครับ ให้ดูวิวนะ ด้วยนะครับ360 องศาเลยนะครับ มี ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ โอเค ข้างหน้าก็คือ เขาช้างเผือกนะครับ เล็กๆตรงนั้นนะฮะ ไปตรงนั้นเป็นจุดกางเต็นท์ ร่มรื่นครับ ลูกหาบนะครับเขาก็กำลังแบกของขึ้นไปนะครับให้กับ นักท่องเที่ยวนะครับที่เขาไม่สะดวกแบกของขึ้นมาเองนะครับเนื่องจากน้ำหนักมันเยอะนะครับ ไปครับ เจอผมละ แรงนิดนึงครับ คือสวยมากเลยนะครับจริงๆ ช้างเผือกครับที่เราเดินอยู่นี่คือเขาลูกช้างนะครับ ก็ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆลมแรงนิดนึง เพราะว่ามันอยู่บนยอดเขาครับ ให้ดูทางเดิน ทางเดินจะเป็นแบบนี้ นี่ฮะ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับนี่ เป็นแบบนี้ จะมีหญ้านิดนึงนะครับเราชมวิวไปด้วยครับ เดินช้าๆไม่ต้องรีบ โลโลไลฟ์เดินช้าๆไม่ต้องรีบ โอ้โห อันนี้ก็จะ เสียวๆหน่อยนิดนึงนะครับ มันจะเป็นทางลงนะ จะเป็นทาง นี่ครับต้องระวังมากเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเป็น นี่คือหน้าผาเลยนะครับนี่นะ หน้าผาเลยนะครับ หน้าผาเลยนะครับเราเดินมาจากลูกนู้น แผ่นกล้องกลับมา ไปกันต่อนะครับ เดินไปเห็นจุดกางเต็นท์ไหมเล็กตรงนั้นน่ะ ข้างหน้าตรงนั้น ผมเดินเร็วนิดนึงครับ นี่ โอ้มันสวยมากจริงๆนะ ครับ โอ้ จริงๆนะมุมนี้ สวยนะครับตรงนี้ อะไรครับเขาช้างเผือกนะครับ ดูนะครับเราก็จะเริ่มลงนะครับ ผมจะเริ่ม ลงนะครับไปจุดกางเต็นท์อยู่บริเวณตรงนี้นะครับชี้เลยแล้วกันนะตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะบนยอดเขามีห้องน้ำด้วยนะครับ ตรงนั้นเป็นห้องน้ำนะครับ ไป ก็จะ ค่อยๆครับ ไต่เชือกลงไปแบบนี้นะครับ ดูนะครับ เพิ่งสังเกตนะครับโอ้พี่ลูกหาบเขากางเต็นท์แบบ เต็นท์โลโลนี่คือ รับลมดีมากเลยครับ กางในจุดที่สูงกว่าชาวบ้านเขานะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับนะ โอ้ลูกหาบ โอ้โห รับลมเต็มที่นะครับเนี่ย นี่คือเต็นท์ พี่ๆเขานะครับโอ้ ลูกหาบ ลูกหาบ กางแบบ ดีนะดีดีดีครับรับลมรับลมครับ มีอยู่เต็นท์เดียวนะครับรับลมนะโอ้โห สุดยอด ดูดิฮะ สูงกว่าเพื่อนเลย อ่ะเดี๋ยวผมเข้าเต็นท์ก่อนนะครับ
I feel it in my veins, masking.